ยายสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ปกติน้ำจะขึ้นสูงแบบนี้ไหมครับ คุณพี่จ๋า
อ๋อขึ้นมาสี่ปีสี่ปี
สิบปีสิบปีขึ้นอีกครั้งท่วมอย่างนี้
เคยท่วมหนักแบบนี้มาก่อนไหมครับผม
ก็ก็หนักค่ะทุกปีปีห้าสี่อ่ะมันจะท่วม
ไม่น่าเชื่อนะว่าขนาดเป็นบ้านที่ยกสูงขึ้นมานะฮะน้ำโอ้โห ครึ่งหนึ่งไปแล้วนะเนี่ย
ขอบคุณค่ะ
โอ้ ครับบ๊ายบายนะครับสวัสดีครับไว้เจอกันใหม่ครับ
เจอแบบนี้ไม่ค่อยดีเนาะ ไว้เจอกันนะไม่ท่วมดีกว่ามา
<laughs> อ๋อโอเคครับโอเค
น้ำแห้งๆก็มาเที่ยว
เอ๊ะมีใครอยู่ในรถนะ ใช่เด็กน้อยคนนี้หรือเปล่าใช่ไหมเอ่ยโตแล้วพี่บีลีฟเองโอ้โหนี่แพ็คของซะเยอะเลยนะครับเนี่ย
วันนี้เลยค่ะ ใช่ค่ะ
อ่ะยกของขึ้นรถกันเร็วเอาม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 า มา วันนี้นะครับ Boriboon Family แล้วก็ joker family นะฮะเราจะไปช่วยเหลือน้ำท่วมกันใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีข้าวเยอะมากเลยนะคะ แล้วก็มีถุงอันนี้สามสิบแพ็คนะคะ
นี่ แต่ว่าหนูไม่ได้ไปด้วยนะครับลูก
ช่หนูไม่ได้ไปด้วยหนูเสียใจ
เหรอ
บิลเลียขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยนะคะ ทำดีได้ดีนะคะ บ๊ายบายรถส่วนต่อมาแล้วนะคะ
ยายสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
อยู่กันเยอะไหมครับผมบ้านหลังนี้
ไม่มี สามบ้าน
สามบ้านใช่ไหมครับ
จ้าสามบ้านเองค่ะ
ปกติน้ำจะขึ้นสูงแบบนี้ไหมครับ คุณพี่จ๋า
อ๋อขึ้นมาสี่ปีสี่ปี
สิบปีสิบปีขึ้นอีกครั้งท่วมอย่างนี้แต่ว่าต้องครั้งนำบางทีสี่เก้าต้องห้าสี่มันจะขึ้นอย่างนี้บ้านมันปลูกใหม่นะทำดีขึ้นไปแล้วไปบ้านไม่ท่วมนี่
ยังดีขึ้นมาแล้วยังท่วมขนาดนี้เลย
แสดงว่าปีนี้น้ำขึ้นสูงมาก
จ้าจ้า
ใช่
ใช่ไหม
จ้าจ้า
แล้วท่วมไม่กี่วันมาไว
มาไวแป๊บเดียวของล่างจมดิ่งหมดเลย
มาไว
เหรอฮะ
เออมาไว
น้ำลึกมากไหมครับผม
มาก
เฮ้ยเฮ้ยหลายเม็ดนะ
มากเนี่ยดูยากมาก
ประมาณกี่เมตรฮะประมาณ
มาก
โอ้โหไม่รู้นี่
ไม่รู้ว่าจะรู้มิดหัวน่ะเกินหัวอีก
แล้วจะออกไปทำงานกันได้เหรอครับเนี่ย
ไม่มีงานเลย
อ่ะ ไม่มีงานตอนนี้งานก็ไม่มี
ปกติทำงานที่วัดวัดก็ท่วม
วัดก็ท่วม
ก็ก็
อ่า
ตอนนี้ไม่มีงานแล้วก็ต้อง
โรงงาน
วัดโบสถ์
ประหยัดประหยัด
มันก็ทำทานอยู่
หลวงพ่อเนี่ยวัดที่อยู่เนี่ยก็เมื่อก่อนก็ทำเป็นคน
ครับ
ก็พายเรือต้องพายเรือออกมาทำไมพายเรือออกมาก็
ต้องจ้างแก นี่แกก็ไม่มีเงินจ้างเราเนี่ยให้พี่
อ่ะ
อาจารย์พี่ก็อา
ก่อนอ่ะ
พี่สาวอ่ะ
จาจ้า
มา
พี่สาว
ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญ
อ่า
นี่ประสบความ
อ่าพี่สาว
งานศึกษา
ก้าวหน้าความสำเร็จในหน้าที่การงานและการ
อ่า
อ่ะอ้อยลงมา
เงินที่นะจ๊ะอ้อย
อ่าพี่
รับ
มารับ
สาว อ่า โอเคครับพี่สาว
ฝากไว้แม่มาลงเรือมาไม่ได้
อ่า โอเค
ขอบคุณค่ะด้วย
ขอบคุณครับ ไว้เจอกันนะ
จ้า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 ไปโชคดีจ้า
ขอบพระคุณนะครับผมสวัสดีครับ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 ไว้เจอกันนะ สวัสดีครับนี่ มีหมาออกมาต้อนรับเลย นี่ครับผมอ่า อ่า นี่ครับ พอดีตั๊กแวะมาที่บ้านหลังนู้นมาเขาก็บอกมาว่าเนี่ย บ้านย่าเนี่ยท่วมมิดเลย อ๋อ เคยท่วมหนักแบบนี้มาก่อนไหมครับผม
ก็ก็หนักค่ะทุกปีปีห้าสี่อ่ะมันจะท่วมประมาณ มันจะน้อยกว่านี้นิดนึง
ครับ
เออข้ามอันนี้มานี้มันมาก
โอ้โหนี่หายไปครึ่งบ้านเลยนะครับเนี่ย บ้านกี่ชั้นครับผม
ชั้นเดียวค่ะชั้นเดียวเป็นบ้าน
ชั้นเดียวแต่ว่ายกสูงขึ้นมาใช่ไหมฮะ
ก็ก็ใช่ใช่ค่ะค่ะ
ไม่น่าเชื่อนะว่าขนาดเป็นบ้านที่ยกสูงขึ้นมานะฮะน้ำโอ้โห ครึ่งหนึ่งไปแล้วนะเนี่ย
ค่ะ
แล้วย้ายออกไปอยู่ตรงนี้นานแล้วหรือยังครับผม
ก็เนี่ยเดือนแล้วค่ะตั้งแต่น้ำน้ำเริ่มขึ้นเราก็
ที่ออกมาสร้างกันเอง เหรอฮะ
เขาไม่มีเต็นท์ให้ปกติทุกปีที่ว่าท่วมตอนนั้นเขาจะมีเต็นท์ให้
ครับครับครับ
คราวนี้เขาไม่มีเต็นท์เราก็เลยต้องแบบว่า ซื้อทำกันเองค่ะเพราะไม่งั้นเราก็อยู่ไม่ได้ข้างใน
อืม
มันลำบากเราก็เลยต้องแบบว่า <laughs> ช่วยช่วยกันทำไป
ครับ เป็นกำลังใจให้นะครับผมนะฮะ
ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ
อาจจะไม่เยอะมากนะครับผม
ค่ะ
สู้ๆนะพี่นะ
ค่ะสู้ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบายจ้าไปเจอกันจ้าสวัสดีครับสวัสดีครับ
โชคดีนะลูก
หนักหน่อยนะครับ ขอบพระคุณครับ
ดีใจหลาย
หลาย
ใจไล่หลาย
แม่แม่จ๋าต้องกราบขอโทษด้วยนะฮะอาจจะเอามาไม่ค่อย
ค่ะ
เยอะมากนะ
แค่นี้ก็ขอบพระคุณอย่างมากเลยค่ะ
นะกราบขอโทษจริงๆนะแม่นะ
แค่นี้ก็ดีใจดีใจมากๆเลยค่ะที่ไม่ทิ้งกันค่ะ
นะครับ
คนไทยรักกันเนาะ
ครับ ขอบคุณครับแม่ครับ แสดงว่าทั้งหมดนี้ก็คือจะเป็นนาข้าว
ใกล้ๆถึงถนนแล้ว
แต่ว่าตอนนี้เองก็น้ำท่วมอยู่ใช่ไหมครับผม
จ้ะ
อืม ที่เราเนี่ยได้ลงของกันเนี่ยก็คือจะเป็นถนนแสดงว่าก็คือจะ ท่วมมายาวเลย นะฮะ ประมาณกี่หลังคาเรือนฮะที่โดนแบบนี้ครับผม
หกสิบหกสิบจ้ะ
หกสิบหลังคาเรือน
จ้ะ
มาแล้วจ้าสวัสดีครับ นี่นะครับ
ขอบคุณครับ เออข้าวได้
นี่ครับ นี่นะครับผม โอเคครับ สู้ๆนะครับ
ขอบคุณครับ
ไว้เจอกันนะครับสวัสดีครับสวัสดีครับอ่ายายจ๋า นี่ครับหนักระวังนะครับหนักนะครับยายจ๋า นี่นะฮะ ข้าวสารนะครับยายขอบพระคุณครับ
อันนี้คือข้าวสารบ้านละถุง
จ้ะมันละถูก
อันนี้ของของน้ำท่วม
จ้ะใช่นี่ไงบ้านของน้ำท่วมไงนะพื้นบ้าน
ขอบคุณ
ครับบ๊ายบายนะครับสวัสดีครับไว้เจอกันใหม่ครับ
เจอแบบนี้ไม่ค่อยดีเนาะ <laughs> ไว้เจอกันนะไม่ท่วมมีนามา
<laughs> อ๋อโอเคครับโอเค
น้ำแห้งๆก็มาเที่ยว
<laughs> ชอบจังเลย อย่ามาเจอกันแบบนี้ดีกว่านะหนูเอ้ย <laughs> ไว้มาเจอกันตอนที่น้ำไม่ท่วมดีกว่านะหนู น่ารักจังเลย พี่จ๋าพี่จ๋า อ่าแล้วตกกลางคืนนะฮะจะอยู่กันยังไงอ่ะพี่
อ๋อกลางคืนก็มีคนเฝ้าอะจ้ะ
แล้ว ไฟฟ้าฮะใช้ได้ไหมครับผม
อ๋อเราขอต่อต่อจากอนามัยมาจ้ะ
ไฟฟ้าใช้ได้
ครับ แล้วน้ำประปาพี่
น้ำปลาไม่มีใช้ต้องใช้น้ำอาบน้ำเนี่ยจ้ะ
ขอกลับ
อ๋อ
น้ำประปาไอ้เครื่องปั๊มมอเตอร์มันท่วม
สวัสดีครับ นี่
หนึ่งแล้วก็สามถุง
หนึ่งชุดนะครับ
ข้าวสาม
ได้ครับข้าวสามถุงครับ
น้ำน้ำมันนะ
ขอบพระคุณครับ โอเคนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
โอ้นี่โอ้นี่มาแล้ว
ข้าวสอง
ข้าวสองนะครับ
สองถุง
นะครับ
ตู้กันไปนะพี่นะ
อ่า หันเรือมาได้ไหมครับลุงเปียกจ๋ากี่ชุดครับผม
สี่จ้ะ
สี่นะครับ
สี่ชุดนี่ไม่ใช่ของผมนะเนี่ยของคนขับเรือเขาเนี่ยอยู่บ้านติดกัน
โอเค รับไปเลยครับ
ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ โอเค นี่ครับ นี่
ผมให้มาแล้ว
อ๋อ
มีผู้พิการอยู่
ได้ครับผม นี่ครับ
ผู้สูงอายุครับ
ครับ หวัดดีจ้าสุดหล่อหนีไปไหนเนี่ยไม่ต้องกลัวครับ แป๊บนึงนะครับโอเคมา ไม่ต้องกลัวจ้ะลูก พี่ตั๊กเป็นคนดีแล้วลูกเอ้ยกี่ชุดครับผม สองนะครับ นี่นะครับคุณพี่ ขอบพระคุณครับ พี่จ๋า ขอบคุณจริงๆนะครับผมที่มาช่วยผมแจกของในวันนี้นะครับ ขอบคุณจริงๆนะครับคุณพี่ นะครับ ผมขอเป็นกำลังใจให้กับผู้ประสบภัยทุกท่านเลยนะครับทุกอย่างต้องดีขึ้นนะครับและก็ต้องขอขอบคุณข้าวตาไก่แจ้ที่ร่วมมาเป็นส่วนหนึ่งกับบริบูรณ์ส่งต่อด้วยนะครับขอบพระคุณจริงๆครับไว้เจอกันใหม่กับบริบูรณ์ส่งต่อนะครับสวัสดีครับ